เฮ้ยก๊อฟ
ไม่นะเวน
โอ้
ตัวละครของเราอ่ะโคตรเจ๋งแจ๋วเลยก๊อฟ
แต่งเสมือนรีวิวเลยมึงอ่ะอุ้ย
ไอ้ป่าฟาร์ม15 นาทีเวลน้อยกว่าครั้งของกูนะวะ
อู้กูลืมไปแล้วกดกูกด spacebar กระโดดอ่ะครับ
ที่เราทำเฮ้ยต้าระวังไว้เถอะสลามตัวนี้แข็งแกร่งมากมันคือสลามสีชมพูเว้ยเพื่อน <laughs> มันไม่กระจอกนะเพื่อน
อะไรว่าใช่ไหมป้าเรานักเลงวัยรุ่นน่ะใช่ไหมตาวัยรุ่นน่ะ
ไอ้โดนมันตีแล้วกันนะสลามสีชมพูมันค่อนข้างจะเจ๋งแจ๋วเลย
หน้าวัยรุ่นเน่ะ
กลางเหรอกลาง
เอ้ยมึงอ่านชื่อกูออกไหมอะต้า
อะไร เวส
ชื่อกูอะ
เวส
ไม่ W W S D ต่างหากว่าชื่อกูอะ
เว S D W S D ไม่ชื่อมัน
อ๋อ WSD โอ้โยโยโยตีไม่แรงเหมือนเซิร์ฟเวียนั่นเลยวะอะไรวะ
ถ้าเติมฉันเนี่ยพูดเลยสลามตัวสีชมพูตัวนี้น่ะ
ไอ้นี่เอ็กเปิดไว้กูลบมาให้
ระเบิดหัวแล้วนะ ไอสลามสีชมพูระเบิดหัวเองนานเลยรู้ไหม
กูลดยศมาให้ไว้ตาเนื่องจากว่าเราจะเล่นชิวๆไว้ easy easy เล่นเซิร์ฟนู้นมันเครียด
โอ้ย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 จะข้ามของ
ไอ้ก๊อฟ
<laughs> กูพยายามจะข้ามหัวมัน
อ๋อนี่มึงเหรอพี่มึงนึกว่าก๊อฟสิกู
กูรีบรู้อยู่แล้ว
ตายโง่เลยเหี้ย
รีบรู้อยู่แล้วไอ้เพื่อน
หัวเขียวนี่กู หัวเขียว
สวัสดีครับทุกคนสวัสดี
เฮ้ย
ไอ้
เราเมื่อ
ครับ
กูสีเขียวตั้งตัวแต่มาร์กเนี่ยหัวเขียวใช่ไหมกูเขียวตัวทั้งตัวกูเขียว
กี้เราอยู่
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
ทุบทุบทุบ ลำบากเนาะ
โอ้โห
ดูลำบาก
เหี้ยอะไรครับพี่ <laughs> พี่เป็นไร โอเคอย่างแรกเราควรไปสำรวจโอ้โหหน้าบ้านเรามีถ้ำด้วยโคตรเจ๋งแจ๋วเลย
สถานที่คุ้นๆไหมล่ะ
บอกหน่อยครับต้องทำอะไรต่อ
ทำอะไรก็ได้ครับแล้วแต่คุณ
นั่นแหละต้องทำอะไรต่อจุดประสงค์เกมเหี้ยเนี่ย
ทำอะไรก็ได้ เล่นให้จบ
โล
เล่นเรื่อย
จุดประสงค์เกมนี้นี่คือสู้มูลอดด้วยแต่ว่าการที่เราสู้มันได้เราต้องแข็งแกร่งขึ้นด้วยเราต้องทำให้ตัวเองเก่งขึ้นด้วยนะ
มันรู้เหรอ
ๆเราต้อง
รู้นั่นแหละ
หลอดไก่
คิโตะไว้ล่ะแข็งแกร่งขึ้น
เอาเป็นขั้นตอนอย่างแรกที่ต้องทำอะไรก่อนสร้างบ้านให้ไกลอยู่หรือว่าอะไร
ตัดไม้
ขุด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 เหมือง
ตัดไม้แล้วฆ่าเพื่อนนั่นเชื่อกูนั่นแหละแข็งนั่นแหละสิ่งแรกควรทำ
โอ้ เจอเร่ทิ้งตั้งแต่ต้นเลยเหรอก๊อฟว้าว
เอ้ยเล่ทีมเล่ทีมเล่ในตำนาน
ธนูทำไงนะอันนี้ไงเจอละ
ไม่ใช่ดาบวะเพื่อน
อยากใช้เนี่ยมันปลอดภัยกว่าเยอะเลย
โอ้ อย่าเล่นคนทำธนูไฟเว้ย
โอ้เดี๋ยว <laughs> พี่ดัน
กูช่างหัวตะนูเลยกูอะ เราไม่ต้องปลูกต้นไม้ตรงนี้ก็ได้นะเพื่อนตรงนี้เราจะสร้างมันบ้านมันเป็นจุดเกิด
อ๋อ
ไอ้จุดเขียวๆในแมปอะนั่นคือจุดเกิดเราเว้ยเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านทับไปเลยเว้ยเมื่อเวลาเกิดเราจะได้ไม่โดนลุม
โอเค
<laughs> โดนลุมฆ่า
จะได้ไปดูลุมตอมไหมพี่มา
หนอนแต่ตอนนี้ยังไม่มีที่ ยังไม่มีที่เก็บ
Oh shit.
เฮ้ยไก่ปกป้อง ฉัน
Here we go again.
น่ารักจังเลยไก่
แม่ได้ของดีมาแล้ว
เอ้าปัญญาอ่อนหมดป่านี่โง่แล้วมาบ่นแทง
ไอ้ปล่อยสลามมาทางนี้มันจะฆ่ากูเตะกูสร้างบ้านอยู่เกือบ ไอ้ต้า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 ต้าแบบเจอสลามพวกนี้ในโหมดนี้แบบอยู่ไว้หมู่เลยต้า
เล่นกันหลายคนอยู่มาเล่นได้ไหมวะ
อยู่ไอ้โบ
เริ่มใหม่หมดเลยเนี่ย
เห็นป่าแล้วขัดใจ
สู้
เนี่ยทางสเตย์มาแล้วเนี่ยต้นเกมเนี่ยสบายแล้วเนี่ย
ทางสเตนแรกโหดเนี่ย
ใช่
แรกโหดมาก
เราไม่มีหินสักก้อน
มึงไปลงถ้ำยังไงมีหินก้อน
ไอ้ดูควายมาเล่นดิ ควายเล่น ตกเป็นควายจริง
อะไรมึง
เปล่าไม่มีอะไรไม่ได้พูดถึง เอง
ไอ้ต้นตีน
ดูมันบูลลี่ดิมาร์คดูมันบูลลี่ดิ
ถือดินไปตีเขาทำไมอ่ะเพื่อน
เสือกเอ้ย
เสือกเอ้ย
เสือก
กูกล้าพูดแล้วกูฆ่าสลามไปเยอะอ่ะนี่ไง กูว่าอยู่
มันเกิดเยอะไง
ใครทำ ใครทำบ้านมายังครับใครทำบ้านหรือยังครับ
อ๋อคืนแรกเราจะรอดได้ไหมครับพี่
เฮ้ยไปเที่ยวทำแบบนี้เว้ย แค่เนี้ยบ้านก็หายไปเลย
ปราณยาอ่อน
บ้านแม่ง
เร็วเนาะพวกมึงเนี่ย
บ้านไม่ขนาดเท่าหำเนี่ย
กูนี่ไม่ใช่มนุษย์ดูตัวกูดิ
ไอ้ดี
เปิด PVP เปิด
เขียวอ่อย
PVP นี่จ้ามาดิมันจริงอ่ะเจอพลังหน่อยไหม
อะไรมึง
เปิด PVP สาธุเกตได้เปิด PVP
ไม่จุดเกาะ
มึงกดหน้าเมนูมึงกดหน้า ESC ขึ้นมาแล้วมึงเห็นรูปดาบไขว้ไหมมึงเปิดเลยเว้ยตาแล้วไปบวกเขาเลย
มาดิ
โอ้ยนี่เหรอเปิดแล้ว
เฮ้ย
เฮียหำใหญ่
มาดิ
นั่นแหละ
เฟสพีพี หำใหญ่
มาดิ
อะเดโอ้ยโอ้ยโอ้ยโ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 ย โอ้ยโยเฮียที่มีธนู
เจอเทพเจ้าโยนหน่อยไหม
โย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  แง่แง่แง่ไม่โดนไอ้โง่ไม่โดนหรอก ไม่โดนหรอก
บ่นจังเลย
อย่างนี้นี่เอง โอเค
เพื่อพี่ก๊อฟใช่ไหม
เปิด PVP บอกเพื่อน
บ้านไม่ไหม้เหรอวะอย่าทำอย่างเงี้ยบ้านไม่ไหม้
มันเป็นที่ฮีลเว้ยเพื่อน
พอดีบ้าน
แต่ว่าจริงแถวแถวนี้ดิ
พอดีบ้านนี้เก่งเลย พอดีไม้บ้านเนี่ยทำกับบุคคลพิเศษเว้ยมาได้
เอาเอาเอา
ไอ้พี่ก๊อฟต้องสร้างตัวละครแบบไหนอะ
เจอนี่เอ
ไอออฟกา ไอออฟกาโมโตมาแล้วอะฟิล์ม
คลาสสิก
ไอออฟ
เอาคาบุโตะ
ตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่
เฮ้ยเก็บดาวหน่อยเก็บดาวหน่อย
กูได้แล้ว
เดี๋ยวสายปืนได้ใช้
อับ
ครับ
บูแรงมันกราบไม่ได้ไหมอะ
ดับ
บูแรงนี่
ว้าวไอ้ออกมากาโมโต้โคตรแรงเลยโบกเข้าบ้านแล้ว
<laughs>
ไอออฟกาโมโต
โชว์ทีนึงรู้เรื่องเลย
ฟิล์มครับธนูให้กวนหน่อยธนู
ไม่แรง damage นิดเดียวเองแค่10แค่40กว่าไหมอะ
ได้
เออเข้ามาหน่อยเถอะ
มึงต้องไปเจอโหมด master อะ
ไอ้เหี้ยผีตีไกลมาแล้ว ผีตีไกลผีตีไกลโอ้ โอ้
เล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ยโอ้ยโบก
แตกสลาย
นุก ยูอิสนิวบี
ซอมบี้อะซอมบี้เตะ
นี่ ยืนตียืนตี
กูต้องคาบธนูแล้วสินะปกป้องตัวเอง
ตัวฟาร์มเรียบร้อยแล้ว
กิ้วกัดเมื่อกี้ไม่จะรอดเลยเว้ย ฝั่งหน้าบ้าน
เฮ้ยมีแค่ไปเข้ามาว่ะ ของ
อะไรวะโอ้ย NXCZ โอ้ NXCZ นู
แล้วทำไมขุดหลุมนี้ไม่ได้วะหลุมนี้ไม่ต้องขุดได้ไหมเหรอ
เฮ้ย
นั่นไม่ใช่หลุมเว้ยเพื่อน
มันเข้ามากินโต๊ะเราในบ้านเลย
นั่นมันบ้านเพื่อน นั่นมัน
ไม่ได้หลุมศพอ่ะ
บ้าน ไม่นั่นมันหินนั่นมันไม้แปรรูปไม้แตกไว้แล้ว
ตี
โอ้เย่ไม่ครับ
แปลกแน่เลยมองเห็นน่ะ
คิดว่าโคยินไปสันโดบังกระดาษไฟเซอร์ดับ
น่ะไอ้เนี่ยหลุมยิงแน่นะ
มันกระโดด
แล้วพี่ปรับมุมกล้องยังไงวะ
โอ้กระโดดสูงกว่าที่คิด กระโดดสูงกว่าที่คิด
แล้วมึงปักเชือกทำไมอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้ตีโคตรแรง
วายควาย
ปักเชือกทำไม
จริงด้วย
โง่
เอ้ย
กระโดดสูงกว่าที่คิด
จะถึงตัวแล้วจะถึงตัวแล้วจะถึงตัวแล้ว
ครับผม
ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ
เอ้ยมีใครอยู่ไม่ต้องห่วง
วัด
มีวิธีฆ่าพวกนี้อย่างง่ายเลยแหละแต่พี่ไม่อยากทำ
ไอ้เหี้ยมันเป็นล้านเลยด้านขวาด้านซ้ายอ่ะมันเป็นล้าน
กูไม่มีหินหรอกนะกูเลยคราฟลูกศรไม่ได้
เป็นล้านเลยพี่
เออเป็นล้านเลยน้อง
ใครมีหินบ้าง
ไอ้คำอย่างนั้นแหละเนี่ยพี่จำได้เลยพี่พูดกับ
เอ้
กูมีอยู่
ยพูดเองนี่อย่างนั้น
แพรว่า
94 อัน
แหละ
ไม่พูดนี้พูด
เอาเปล่า
เฮ้ยพูดแล้วพี่พูดมาเจ้า
พี่ไม่พูดประจำ
กลัวทีไร
เฮ้ยพี่หลามคำที่
คำว่าอย่างนั้นแหละ
เลยโอ้
เขาจะพูดถึงคำ
อย่างนั้นแหละ
my god
ว่าอย่างนั้นแหละใช่ไหม
เป็นคำที่พี่ไม่ค่อยพูดเลยแต่พี่ไม่
ตัวเพื่อนตัวไหม
โยน
พูด
เอ้ยถามพี่หลามดู
ของยังไงวะเพื่อนโยนของยังไงวะเพื่อน
เอ้ยพี่หลามคำว่าอย่างนั้นแหละพี่ชอบพูดใช่ไหม
คลิกขวาเพื่อน
หลุมศพใครเยอะแยะมากมายวะ
โอ้นี่ตีถือแล้วคลิกขวาเว้ย
ซาสึเกะเว้ย
อ๋อนี่ไง
ไม่ลืมส่งว่าซาสึเกะ
นี่หิน94อัน ไอ้เหี้ยดีซาสึเกะเอาไปอย่างรวดเร็วเลยซาสึเกะ
มันอยู่ไหน
ทางลูกธนูอีกโอ้
ไอ้หน้าผีโผล่ มันตายแล้วขนาดหน้าผีโผล่วะเนี่ย
เฮ้ยหน้าผีหน้าผีหน้าผีโบรหน้าผี
ฮะฮะ
ฮะฮะตายห่าหมดเลย
สองตัวไอ้สัตว์ประกบซ้ายขวาไอ้เหี้ย
ซ้ายขวา
อู้ อู้
หน้าผี
ไอ้เหี้ยแน่สัส
เฮ้ยพอเปลี่ยนชื่อเป็นซาสึเกะมันแบบมันเปลี่ยนไอ้นั่นเราด้วยเว้ยมันเปลี่ยนไอ้นั่นของเราด้วยเว้ยโคตรเหี้ยเลย
เอาเหี้ยกูไปขุดเตาเผาออกอ่ะ <laughs> จะขุดหลุมศพ <laughs> ขุดเตา
ที่ไม่ดอกอะไรด้วยนะที่มันไม่น่ายิงอ่ะ <laughs> นอกจากเงิน
เฮ้ยนะผีมา
ไม่ยิงดิ
ไม่มีอาวุธเลย
นี่ใคร มาทำรูดักแล้วน่ะเยี่ยมไปเลย
โอ้แรง
กูเว้ย ลองกูขึ้นจากหลุม
ไม่หรอก
กูเว้ย
สลายตัวตามธรรมชาติต่างหาก
เยี่ยมไปเลยเว้ย
นี่ <laughs> ปิดได้เลยไม่ยิงไม่ตี ปิดเลย <laughs> อู้ตังโอ้ยเหี้ยได้เหี้ยดีหมดเลย <laughs> ตัง
ซาสึเกะเป็นหมด
เอามา มันใช้ได้มันใช้ได้มันใช้ได้
ว่าไม่ครับ
แล้วทำไมเราไม่ได้วะ
ว้าว it's my crowd ว้าว it's my crowd
ใช่แล้วต้นเกมพวกเราควรสร้างบ้านเว้ยไอ้มาร์คมันทำถูกเลย โอ้ Eye of Cthulhu มาแล้วจ้า
หนอนมาแวว
แล้วไงตีไปเรื่อยๆอู้ไม่สู้ครับพี่ขอโทษครับพี่ยืนลุมตีลุมตียังลุมตี ไม่สู้
มันค่อนข้างโหดเว้ย
ถ้ามีธนูอ่ะสู้ Eye of Cthulhu ง่ายเว้ย
เอาก็ทูรูชื่อเรียกยากก็ทูรู
ฮะ แล้วว่าไม่น่าจะสู้ได้นะเพื่อนถ้ามีแค่ธนูอ่ะเลือดมาตั้ง 4,000
ไอออฟกับ กับโอ้
เลือดมาตั้ง4,000เลยนะเพื่อน
โดนนะมัก
เฮ้ยวิ่งเร็วไอ้เหี้ยนี่วิ่งเร็วยังว่ากระโดดบ่อยด้วย
นู่นมาแล้ว ก๊อฟก๊อฟก๊อฟ
โอ้ my god
มึงเรียกไทยดูให้ดี
ก๊อฟนั่นแหละ
กูไม่ตายง่ายหรอกไอ้เหี้ย กูไม่ได้บ้าอยู่ข้างหน้าอย่างนั้น
แบบเราเหรอ
เออ
เมื่อไหร่จะลงมาวะ
นี่ <laughs>
นี่มันสภาออมไออุสุกาว
ไอ้อายเขียวอายเขียว
ไอซูกา
อุ้ย ทำไมมาเต็มบ้านอย่างนั้นน่ะ
แล้วทำไมเวลากลางคืนมันนานจังวะ
เราก็สงสัยนะ จริงๆเราต้องมีเวลาดูเว้ย
ไม่ใช่พี่ก็ป่าปีเดี๋ยวมีแต่กลางคืนเลยนะ
ครั้งใช้ดาบฟันมันอ่ะ10 ล้านปี10 ล้านปีจะโดนสักครั้งนะครั้งรู้เปล่า
โดนเนี่ยโดนอยู่ประจำเนี่ย เนี่ยโดนเนี่ยโดนเต็มๆเลยเนี่ย
10 ล้านปีจะโดนสักครั้งนึงเนี่ยที่ดูดิ
40
กูจะเก็บเลนมันไว้ทำไมมันเอาไว้เดินบล็อก
หน้าหมีมาอีกแล้วหนู
โอ
มันมาได้ไงวะนั่นน่ะ
้วิว นั่นน่ะเอา เอา
เทคนิค
เฮ้ยต้นไม้
เออ ต้นไม้ตัว
ต้นไม้แม่งโตแบบ
โดนขึ้น
หน้าเลยวะ
Minecraft is Minecraft is my
ถ้าไม่มีธนูนี่มันจะเป็นยังไงวะเราอยากรู้
อ้าวอ้าว แหละ
อ้าวอ้าวอ้าว
เอ้ยนี่แค่กระจอกว่ะ
NXZ กากจังวะ กระจอกอะ NXZ กากจังวะโอ้นูบ NXZ noob
ตาย หน้าผีว่ะ
NXZ
เราอ่ะเอซีแซ21316เอลากต้นเลย
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชื่อก่อน
มึงฆ่าตัวนู้นให้กูหน่อย
ลากต้นโคตรกากเลยว่ะ
ฆ่าตัวนู้นให้กูหน่อย
NXZ 21316วงเล็บกีบิล่า
เขาตั้งใจทำบ้าน เราไม่ทำอะไรหรอก
ไอ้ข่ามัน
โอ้
เนี่ยกระโดดสูงดีจริง โอ้เชี่ย ไอ้เหี้ยแมงมุมตัวบักเอกปีน
โอ้ชิ
น้าผีมาอีกแล้วน้าผีลุมตีลุมตี
ตกใจหมด
อ๋ออ๋อพี่เอ็กซ์ชอหัวเดี๋ยวพี่หลับ
ใช่พี่รู้สึกว่าปลอดภัยกว่าดาบเยอะเลยใช้ PXD อ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวมันจอบ้านระเบิดได้เลยนะ
โอ้ พี่เอามาออกไปห่างๆไอ้กังแล้วมันตีไปดื้อๆตรงเนี้ย
คือแมงมุมแบบ แมง
ย่า
ไม่ใช่หนึ่ง
Triple kill
อยู่ๆก็ตกให้มือ ดอก
Triple kill ไอ้เหี้ยหลุมศพแม่งเรียงกันเลย
มันมีข้าวมาติด แบบตกปุ๊บตกกลางเลย
อีแม่งของจริงนะพี่คิวเลย
ไม่รู้
อยู่ในนะอยู่ใน general อะแหละมันจะมีคำว่าซูมอยู่นั่นแหละ
อ๋อเนี่ยซูมเออเนี่ยต้อง200%แบบนี้แหละ
เฮ้ยปีศาจไล่ปีศาจไล่ กลางวิ่งวิ่งวิ่ง
ไหน อะไร
แกปีศาจ
ปีศาจสีแดง
จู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 
ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้
ไม่ครับ อุ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมาร์คกูเจอของดีเขาแล้วอ่ะแถวบ้านซะ
ดินแดนใหม่วะพี่มาตรงนี้
เฮ้ยดินแดนใหม่ดินแดนเหี้ยอะไรไม่รู้สีแดงเว้ย
ด้วย
ดินแดนดินแดนที่มีแต่ลูกตา
คอมันคือคิมสัน
ดินแดนกิมสันเนี่ย
ไปหาดอกตาลปากไว้ก่อนก็ได้นะมันจะลามตอนเข้าโหมด hard
โอ้แย่แล้วกัน
ตอนนี้เราคือเราตอนนี้เริ่ม pre-hard อยู่เว้ยมาไอ้ตา
โอ้แย่แล้ว แย่
ไม่ใช่หนึ่งแต่ถึงสองอะพี่เหรอ
เฮ้ยมีที่ตัวใหม่มามั้ง
ดู โอ้ my god โอ้ shit
เฮ้ยมาเอ็มพีตัวใหม่มาว่ะ โคตรดีน
ไปดูไปซื้อนั่นเหรอก็ได้
ไอตัวนั้นปะวะมันคือตัวไหน
ของ
ไอ้มาร์คปีศาจสีแดงตามมา
แล้ววะ ไอ้นี่มันตัวขายปืนปะวะ
มึงล่อเขาวาดทำไมยี่นั่นมันโหดไอสัตว์เดี๋ยวก็เฮี้ยนหรอก
เขียน
โดนดักหน้าของตัวไปเหรอ
คนที่มีประตูอ่ะสู้เอ้ยคนที่มีธนูอ่ะเฮี้ยคุณเรียกประตูอ่ะคนที่มีธนูอ่ะสู้ได้สบายไหม
แล้วคนมีวิ่งหนีไป
ยิงไม่โดนเลยอะ
กูกำลังขุดหินนะครับลูกธนู
ปุ้มเตง
ไอ้กลางเจ้าไอ้ผู้ยีอาร์เจอร์ในเฟซอาร์เจอร์
NSCZ ไปแล้วอ่ะ NSCZ ที่ห่างเงี้ย
เอ็กทีเซกากเออใช่เหมือนในนั้นเลย
อืม
แครี่โนหนึ่งแครี่โน
ไม่ลากหัวคมๆหน่อยว่ามีธนูไม่ใช่เหรอ
เนี่ยกูลากอยู่เนี่ยลากหัวคมแล้วแต่แบบมันไม่ตาย
เขาไม่มีอะไรมีหลุมศพเต็มตัวเลยอะให้กาตั้งไหมล่ะ
ไม่ไงมันลอยไป มันลอยกลับไปแล้วเลยเฮ้ยนี่ตามมาอยู่ นี่ อยากได้ปืนเลยอะ <laughs> อยาก
มันก็ต้องได้ปืนที่จอง
ลอย NPC มาเกิดใช่
โอ้ my gosh ปืนและกระสุนมั้งถ้ามีก็
ไหม
เยี่ยมกระสุนไม่รู้ว่าเป็นไหมแต่ปืนสลาม